Hello Hello ฮัลโหล มาแล้ว เพิ่งเล่นไปเมื่อสี่โมงที่แล้ว โกโจซาโตรุ แรงดีไหมน้อง ไปเล่นโหมดบันเทิงดีกว่า โหมดแฝดยังไม่เปิดเหรอ สิบวีสิบ นี่คืออะไรอ่ะ โหมดแฝดยังไม่เปิดเว้ย เล่นแรงไปก่อนละกัน ไปดูกันนะครับว่าจะปิงหรือเปล่า ผู้เล่นป่าก็ได้วะ มันเห็ดกาก
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
ป่าเหรอ ยังไง แรดเป็นป่าเหรอวะ ไม่ใช่ว่าแรดมันเป็นเมดเหรอ มันเป็นป่าเหรอ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เพิ่งรู้เนี่ย เพิ่งสังเกต
ตามคุณเลือกแล้ว
เลือกมาก่อนเลยอ้าย อะไรล่ะ เลือกมาก่อนเลย ต้นไม้
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ตามคุณเลือกแล้ว
ดันแรงชิวๆซะที่ไหนล่ะ ดันแรงไม่มีคำว่าชิว บอกเลย ตาเมื่อกี้กูเจอลิงแครี่มาแล้ว เพเหมือนเดิม
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ฝั่งนู้นมีแวนแล้วก็ มันชื่ออะไรวะ พยายามอ่าน อ่านไม่ออก แล้วก็มีโดเรียมี มันชื่ออะไรไม่รู้ อิลูมิยา ใช่ไหมวะ
เหลืออีกสิบวินาที
แล้วก็ทูลิน skin โกโจอีกแล้ว พระเจ้าช่วย กูเจอแต่โกโจ ตาที่แล้วก็โกโจ โกโจเต็มไปหมด เอาพานิกมาไหมวะ โอเคเอามาอยู่ เหม็นขิวความรัก ทิ้งความรักลงน้ำนั้น เสียงดังตุ้มตุ้มต้มต้ม โอ้ โยเจ ทำไมนายเล่าขาวอย่างนั้นล่ะ นายจะเล่าขาวไม่ได้นะโยจิ ทำไมล่ะ ทำไมนายถึงเล่าขาว ฉันไม่เข้าใจเลย บอกฉันมาโยจิ ไม่กูเป็นไงบ้าง ไม่ดังปะวะ น่าจะดังอยู่ ทดสอบเสียงใหม่
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ทำไมกูรู้สึกว่าลิงมันตัวเล็กลงวะ ไม่เล่นนานมั้ง เกะกะเหลือเกิน เออแบบนั้นแหละ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Critical
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เขาบอกว่าถ้าเราออกถุงมือเนี่ยมันจะทำให้เรา โจมตี critical เยอะ มาดูว่าจริงหรือเปล่า ผีสูตร เราจะมาผีสูตรกัน critical บ่อยมาก บ่อยเกินปุยมุย แต่ก็ไม่ได้แรงเลย เออ นึกว่าจะเละเทะกว่านี้สิ ลืมไปว่าไม่ใช่ support ดีกว่า กูจะไปหาแฮร์รี่ทำไม กูตกใจเลย
สายตาข้ามองทะลุปรุโปร่ง
จัดการไปเลย ยูจิ ป่ากูหายไปไหนหมด ทำไมป่ากูโล่งอย่างงี้วะ
Dragon and Slayer have appeared.
เร็วดังสายฟ้า เมื่อกี้อันตีใครวะนะ
An enemy has been defeated.
Dragon has been defeated.
สวัสดีค่ะ ไปขโมยบัฟฟ้าตัวเองสักครู่ เห็นก็เห็นสิเห็นเลยเห็นเลย อย่ากู
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
กูเป็นป่านะกูต้องเอาบัฟฟ้าสิวะ
Slayer has been defeated.
อยากได้สกินโกโจ แต่ว่า เราเป็นสายฟรี
Ultimate.
ไบรอนไบรอน
Shut down.
เรียบร้อย ยูจิ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แต่ยังตายไม่ได้นะยูจิ
ทำให้เจ้าจำข้าไปจนวันตาย
ยูจิกูตายแล้ว
An enemy has been defeated.
จะไปต้นไม้เดี๋ยวนะ
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน ช่วยด้วย
ของโลกใบนี้
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ช่วยอะไรล่ะ ให้กูช่วยอะไรมึง ไปเลย จะไปก็ไปสิ มึงมาช่วย
An enemy has been defeated.
เปิดไฟให้แล้วเด้อ
You have defeated an enemy.
กูตายป้อม
You have been defeated.
ว้ายตายแล้วครับ อย่างน้อยก็ได้มาคิวหนึ่ง แลกกันไปเลย
An enemy has been defeated.
เออ เธอยิ้มดีๆ
แสงสว่างทำให้ข้าแข็งแกร่ง
เรายังไม่ได้ได้ object สักอันเลย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ใครวะ สวัสดีครับ คุณเดงกิ วันนี้ผมจะมาเล่นลิงคุณดูครับ ผมไม่ชวนคุณหรอกครับ เพราะว่าผมจะเล่น ตอนอีกทีก็ทุ่มหนึ่งนะ ไม่ต้องสงสัยมีคนเดียวที่กูเรียกว่าคารี
An enemy has been defeated.
เรียกกูว่าคารีก็คนเดียวแหละ
An enemy has been defeated.
ช่วยช่วย ด้วย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ผมไม่รู้นะครับว่าไมค์ผมดังหรือเปล่า อะไร
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
ทำไมถึงทำกับฉันได้ ลืมออกเกิด กูเปิดหน้าร้านค้าสองวินาที กูตาย พระเจ้าจอร์จ โอ้ โอ้ กูเปิดหน้าร้านค้าไม่ได้เลย กูตายเลย กูตายเพราะกูเปิดหน้าร้านค้าสองวินาที ไม่น่าเชื่อ แต่ก็ต้องเชื่อเพราะมันเป็นไปแล้ว
Ultimate. Shut down.
สันแค่จะซื้อเกิบ อย่าทำร้ายฉันเลย
ป้อมเลนมังกรของเรา ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
เหรอ เออ โอ้ย อยู่อะไรเยอะแยะวะ
นี่สำหรับเธอ
เออ โอ้ย กูจะเข้าไปยังไง
หมูป่าหอน
อีเลียดอหน้าโง่ไป
An ally has been defeated.
เลือดกูเหลือครึ่ง หลอดแล้วเนี่ย กูไม่ได้ทำหาอะไรเลย เลือดกูเหลือครึ่งหลอดแล้ว
ไปเอาในอันนั้นไปไว้ที่ถ้วยที่ถ้วย
ลงแรงเหรอคะใช่ลงแรง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สองอันเลยเหรอ
Your tower has been destroyed.
เกิน กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยกูตายแล้ว
หวาน
กูตายสองแล้วเลือดกูเหลือครึ่งหลอด โอ้ my god
ตอนสุกใหม่ๆก็บ่
An ally has been defeated.
กะว่าเล่นตาเดียวแล้วก็ไปแล้ว สิไปอาบน้ำ
An ally has been defeated.
เข้าไปทำไมวะ เข้าเข้า
An ally has been defeated.
กูไม่ได้คิวด้วย
Been defeated.
มันไม่ตาย มันไม่ตาย มันคือบ่ตาย เป็นอย่างมันคือบ่ตาย รับบ่ได้ ดาบคิยังไม่ได้เลย เพิ่งได้รองเท้าคู่หนึ่ง เลือดป้อมตรงนั้นน่ะมันจะแตกแล้วน่ะ ไม่มีใครไปตีหน่อยเหรอ ปลาหมอคางดำ ผมเห็นปลาหมอคางดำ ปลาหมอคางดำไอ้สัตว์ปลาหมอคาง
Destroyed a
ดำพลังปลาหมอคางดำ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Enemy has been defeated.
หมอปลาหมอคางดำ โอ้ my god อะไร
An enemy has been defeated.
ขอโทษเรื่องอะไรวะ
Your tower has been destroyed.
แพ้
Double kill.
อย่ามาโดนตัดสิน เรายังไม่ได้
An enemy has been defeated.
อะไรเลย อย่าโดนตัดสิน
จะไม่มีอะไรมาหยุดข้า
กูยังไม่ได้ของชิ้นแรกเลย อย่าเพิ่งโดนตัดสินสิ
Your team has destroyed a tower.
ว้ายไม่โดน ผมยังไม่ได้ของชิ้นแรกเลยครับ ได้ กูได้ของอร่อยมาแล้ว
ต้องการกำลังเสริม
เออ ต้องการเสริมครับ ช่วยกันตีหน่อยสิครับ คุณครับช่วยกันตีหน่อยครับ คุณจะตายนะครับ เออ
Shut down.
กู ปิง ส่งอะไรมาไม่รู้อ่านอ่านไม่ได้ อ่านบ่ได้ คอยอ่านบ่ได้แล้วคอยปิ้ง คอยปิ้ง
สัญญาณเน็ตมีปัญหา
โอ้กูไลฟ์สดทีนี่กูปิ้งได้
ทูเลน
โจมตีเลยนักนะ
Your team has destroyed a tower.
ฉันไม่สามารถทำร้ายโกโจได้ ไป ไปกลางอาณาเขตที่อื่นไป
You have defeated an enemy.
เป็นโกโจแล้วไงใครแคร์ หล่อก็ตบเหมือนเดิมนะคะบอกไว้ก่อน โอ้ยอิลูเมีย มึงก็ไม่ว้าเป็นผมเหรอ โอ้ย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มูฮ่าฮ่าฮ่า ครับ โอ้ไอปลิง ไอปลิงหกสิบ
ศัตรูกำลังโจมตี Dark Slayer
ไปนี้ไม่สิเจ้าของทุกสิ่งไปเลย
รวมตัว
รวมตัวตี Dark Slayer กูมาแล้วผมมาแล้ว ผมมาแล้ว ผมมาช่วยคุณแล้ว
Tower has been destroyed.
มา
You have defeated an enemy.
กูไปแล้ว เอากูปิง
Onslaught.
กูปิงสองร้อย
สัญญาณเน็ตมีปัญหา
กูปิงสองร้อย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower Has been destroyed.
ปิงสองร้อย
Fire! An enemy has been defeated.
หอยปิงสองร้อยอ่ะโอ้
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ปิง โอ้เกือบตาย บัฟฟ้ากูอยู่ไหน อะไรเมื่อกี้น่ะ ปิงสองร้อยอ่ะ สามสามหนึ่งไม่เร็ว แต่กูก็ตายสามอยู่ดีอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
มาแล้วครับผมมาแล้ว กูกูกูมาแล้วกูกูไปแล้ว กูไปแล้วกูไปแล้ว กูไม่อยู่แล้ว โอ้โอ้มาโอ้โอ้โอ้กูหมอข้างลำ กูหมอข้างลำ กูปิง
Have been defeated.
กูปิงสองร้อย
มีปัญหา
โอ้ปิงสองร้อยอ่ะ
Enemy has been defeated.
ปิงสองร้อย
An ally has been defeated.
ปิงสองร้อย โอ้
Ally has been defeated.
ปิงสองร้อยอ่ะ
Bloodbath.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An ally has been defeated.
โอ้ปิงแค่สิบตอนตายแล้วโอ้ พระเจ้าช่วยทอดกล้วย เรียบร้อยตายหมดเลย ตายหากันหมดเลย เหลือกูคนเดียวที่ปิงสองร้อย ปิงสองร้อยอ่ะ ปิงสองร้อย เลียเลยหน่อย อ๋อปลาฟ้ากู ตายต่อหน้าต่อตาเลย พระเจ้าช่วย
ถอย
บัฟฟ้าตายต่อหน้าต่อตา ไม่น่าเชื่อ
An enemy has been defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้างอะ ไหนดูสิ คิดเดี๋ยวข้อยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืมน่าสนใจ แป๊บหนึ่งนะครับ กูขอไปตี Dark Slayer ก่อน
Your team has destroyed a tower.
อะไรวะน่ะ
An ally has been defeated.
มึงเป็น carry นะเว้ยไม่ใช่ปลา ใครสั่งใครสอนให้มึงไปเดินคนเดียว
เคลียร์ creep เลนมังกรที
บาง บางยิ่งกว่ากระดาษนี่สิ มึงก็ดันไปออกจาก skill กูทำไม
โจมตี โวพาย
โจมตีเวียนเฮลซิง
Enemy ultimate.
บัฟฟ้ากูอยู่ไหน
An enemy has been defeated. Enemy
ต้นไม้หนีไป ต้นไม้ หนีไป
Enemy double kill.
ไม่
Ace.
ตายหาหมดเลย
Enemy triple kill.
โอ้ย
ป้อมในของเราถูกโจมตี เคลียร์ครีปก่อน
Shut down. Your tower has been destroyed.
โอ้เหลือแครี่ตัวเดียว
กำลังรอเกิด
เจริญมากเลยมึงเอ้ย
Double kill.
เฮ้ยรอดไหมวะ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เฮ้ยรอด รอด รอดเฉย
Triple kill.
ไม่น่าเชื่อ พระเจ้าจอร์จทอดกล้วย
ไปหาอะไรทุบเล่นกัน
เพบ้านป่า
Slayer has appeared. Prepare for the
คุณเทงกิ
battle.
แช่งคุณแช่งทำมะเขืออะไรครับ คุณจะแช่งทำมะเขืออะไรครับคุณเทงกิ ไอโยเจ มึงจะเอามาฟ้ากูเหรอ อย่าบังอาจนะมึงอะ บังอาจมากนะ ซอยกันครับซอยกันซอยกันตี ตีเออ กูบ่สนดอกว่าไผสิเอาที่แน่มันได้ก็ดีแล้ว โอ้ย บัฟฟ้ากูอยู่ไหนบัฟฟ้ากูได้มาแล้วนี่ กูถามหาทำไมกูได้มาแล้ว ดาบแดง เราได้ดาบแดง เราเป็นพระเจ้า เกมนี้มีฮะ เดี๋ยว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 
ตาข้าล่ะ ลงไปนอนซะ
โอ้ยสัตว์ โกโจ โกโจอย่าทำร้ายกูเลยขอร้อง กูถึกโกโจ โกโจทำลาย แต่มึงแช่งกู เอ้า คอยถือโกโจทำลาย คอยโจคอยถือโกโจทำลาย โกโจทำลายคอย โกโจ กูเหลือสองป้อมในขณะที่มันเหลือสาม ดีไหมล่ะมึง
สายตาข้ามองโลกปลุก
ไหวบ่โนอาย ไหวบ่โนอาย
An enemy has been defeated.
ไหวบ่โนอา
You have defeated an enemy.
ย ไหวอยู่ไหวอยู่ บ่ไหวก็ต้องไหว
An enemy has been defeated.
บัฟว้ากูอยู่ไหน <coughs> นั่นไงบัฟฟ้า เชื่อสิครับแต่พี่สองอัน ผมไม่เชื่อคุณครับ ไม่เชื่อครับโม ไหนหลักฐาน อะไรวะน่ะ
An enemy has been defeated.
ตีป้อมมาเลย
Onslaught. Shut down.
ทำลายอสังหาริมทรัพย์ของศัตรูซะ
Your team has destroyed a tower.
แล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 พ่อมึง
Enemy has been defeated.
เย้กูชนะแล้ว เดี๋ยวทันกูกูไม่ได้ดูจางูกูดูแต่ยาว ดาวยิ้มดาวยิ้ม ดูแต่ดูแต่ดาวยิ้ม อสังหาริมทรัพย์ของศัตรู ก็ได้แตกพ่ายลง สี่โมงแล้วนี่ ห้าโมงแล้วไปอาบน้ำกันนะ
อืม อืม ไปฝากทางใจไม่ใช่
เดี๋ยวกะว่าจะไปอาบน้ำเลยนะครับเพราะว่าเราจะ ไม่รู้ครับผมไม่สนอย่างน้อยผมก็ได้ดาว ออกไปละ โกโจซาโตรุ กดฟรีเลยสิ มีอะไรไหมนี่ไง
ว่า ที่ไปว่า
อ๋อกูกดผิด
ว่า มันมือใดนั่นเออมันมานั่น
อ๋อ กดผิดอ่ะ ไม่ได้นะ
มันตรงไหนมันสิตรงไหนเพราะว่า
กดผิดอ่ะ
เขาพาบ่สิใส่ใจหรอกเพราะว่า บ่ผมมีค่าใช้จ่ายไปเที่ยวเบิ่งมันมันมา
กดผิดอ่ะมาทำไมอ่ะ
คือไปเบิ่งมันไปหาไปหาสอนมันไป
ใช้ยังไงเนี่ย ใช้ยังใช้ไม่ได้นะ กูกดผิดอ่ะ
เราก็ว่าไปหาห่วง แต่มันเก่ามันหยังเลย จะเข้าไปเพราะว่ามันเป็นหยังใส่ใจบ่หยังเราก็ไปส่งมันไปหา แต่ว่าเราบ่ทันได้ให้แต่เราถามเขา แต่ว่าเขาแนะนำเจ้า
ออนทำไมเนี่ย
ไปหา
กูจะไปอาบน้ำอยู่แล้วมึงจะออนเพื่อ พูดเลย ปล่อยมาเล่นคนเดียวไปแล้วกัน อ่า สกินเพกอาร์ล็อกเกอร์
แล้วเราบ่พาที่เจ้า
แกพูดว่าอะไรนะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม
เฮ้ย
ผมคือ carry คุณภาพที่คุณไว้วางใจ
แกเรียกคุณภาพที่คุณไว้วางใจ
สวัสดีครับคุณผู้ชม
อืม
ผมคือ carry คุณภาพที่คุณไว้วางใจ
อ้า อยากได้อ่ะอยากได้ อยากได้อยากได้ อยากได้ อยากได้ มันกดไม่ได้
ไปงาน
ภารกิจเสร็จหมดแล้วอ่ะ
ไป แล้วส่งไปเลยบอกก็เวลามันว่าแล้วนะ หรือว่าไปผ่าน
จริงๆอยากจะไลฟ์ Roblox เว้ยแต่ว่า
ตัวนี้ไปไว้
มันไลฟ์ไม่ได้มันเพราะว่ามันเข้า Roblox ไม่ได้เลย โอเค เพราะว่าเราจะไปอาบน้ำเนี่ยนะครับ สำหรับไลฟ์นี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะเพราะว่า
ไปให้ไปแล้วความเด้อ
จริงๆอ่ะเขาว่าวันนี้จะไม่ไลฟ์เว้ยแต่ว่า มาไลฟ์เพราะว่าไม่ได้ไลฟ์นานแล้วนะ
ไปไหนนะ
โอเค บ๊ายบาย พรุ่งนี้ก็น่าจะไม่มีคลิปลงมั้งหรือถ้ามีก็รอดูแล้วกันเนาะ